สวัสดีครับทุกท่านฟังที่รักทุกท่านครับวันจันทร์นะฮะ thinkingconnect อยู่กับหนุ่ยเจ้าของเพจการตลาดวันละตอนนะครับณัฐพงษ์เมืองม่วงธรรมนะฮะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ณัฐพลนะณัฐพลนะไม่ใช่ณัฐพงษ์ผมจะเป็นเรียกคุณเป็นเท้งมาแล้วเนี่ย
ณัฐพล <laughs>
ใช่ไหมเท้งเป็นณัฐพงษ์ใช่ไหมณัฐพลม่วงธรรมนะ
อ่าใช่ใช่ ครับ
ก็ช่วงนี้มันก็จะเป็นเรื่องการเมืองเยอะนะแต่ว่ามันก็มีเทคโนโลยีเข้ามานะครับ ก็คือความไม่ไว้วางใจกกต.นะครับไอ้เรื่องชลบุรีอะไรก็จบไปแล้วล่ะนะก็
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ที่เดือดกันนะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้หรือเปล่าก็คือ ไอ้ QR code ในบัตรเขียวแล้วก็ บาร์โค้ดในบัตรชมพูเนี่ย
บาร์โค้ด
มัน trace back ไปหาได้ว่าเป็นใคร
ครับ
แล้วก็มีคนหนึ่ง เอามาเลยว่ามีคนไปขายด้วยเว้ย ในออนไลน์ชุดละไม่กี่ร้อยรู้แล้วพ่อชื่ออะไรอยู่ไหนบัตรประชาชนเลขอะไรอะไรเงี้ย
อืม
ได้หมดเลย นะแล้วก็เนี่ยก็เป็นเรื่องฮือฮาใหญ่เลยเพราะว่าหลักของพวกนี้ไม่ใช่ว่ามันจะทำได้หรือเปล่า คือถ้ามีแค่เคสเดียวเนี่ย มันก็โดนแล้วไง เพราะอย่างกรณีปี49ที่
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าเฮ้ยหัน คูหาออกมาข้างนอกอ่ะ
คูหาออก
คนมันไปมองได้ก็มันก็ไม่มีใครไปมองนะแต่หมายถึงว่าคือสามารถไง
อืม
สามารถชะโงกมองได้แต่จริงๆมันก็ไม่ได้มีใครชะโงกหรอก อันนี้ก็คือ
อืม
สามารถ trace back ได้ซึ่งกกต.ก็ยอมรับแล้วว่า trace back ได้
อืม
แล้วก็มีคนเอาออกมาแล้วด้วยนี่ไง เนี่ย
อืม
เนี่ยมาเลยมาขายเนี่ยชุดละกี่ร้อยก็ไม่รู้ เขาก็ไม่ได้บอกมันอยู่คนหนึ่งอ่ะที่เชี่ยวชาญเรื่องเทคเขาเป็นเพจอ่ะ แล้วสรยุทธ์รู้สึกสรยุทธ์ก็จะไปแชร์เลยนะ
อืมครับ ครับ
พูดง่ายๆคือมันมี use case แล้ว
ใช่ครับ
อันนี้เป็น use case ให้เห็นแล้วว่าเฮ้ยดึงออกมาแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่า
track ได้
เฮ้ยมันไปดึงหมดแล้วป่ะเราจะไปรู้ได้ไงอ่ะ
อืม
ถ้ามีคนมาดึงอ่ะ
ถูก
ใช่ไหมหรือมุสแกนอย่างเงี้ยไปสแกนเข้าระบบอ่ะ เราจะไปรู้ได้ไงมันสแกนตอนไหนอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
อย่างไอ้เนี้ยอย่างไอ้ที่ไปเอาข้อมูลมาชื่ออะไรอ่ะวิกิลีกอ่ะมันเอา USB นี่เสียบไปเอาออกมาหมดเลยนะ
จริงครับ
มันไม่ได้ใช้วิธีพิสดารนะไอ้สโนเดนนั่นน่ะ เอา USB ใส่เข้าไปแล้วไปดึงออกมาเลยนะ
อืม อืม
และอันเนี้ยเราจะไปรู้ไงถ้าเกิดมีการทำอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหม
จะรู้ได้ไง
ถึงกกต.บอกว่าจะไม่มีเจตจำนงก็คือไม่มี
ผมว่า
intent
โอ้โห
แต่เขาไม่ได้ แต่ศาลเนี่ยไม่ได้ตัดสินบน intent นะศาลตัดสินตรง capability คือมันทำได้เปล่า
อืม
เพราะอย่างกรณีหันคูหาออกมาเนี่ยไม่มีใครไปชะโงกเป็นแสนคนแล้วไปจดนะความหมายคือถ้าชะโงกดูได้นะ
อ่ะถูกต้อง
หมายถึงว่าถ้าเอาบรรทัดฐานเดียวกับปี49นะที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินนะอันเนี้ยเสี่ยง
อาจารย์ แต่คำหนึ่งอะผม concern ข้อหนึ่งก่อนนะ ถ้าใช้บรรทัดฐานเดียวกันเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะ วันนี้จะใช้บรรทัดฐานไหนนะ แต่ พอยที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ย ผมทำให้เห็นเลยว่าหนึ่งอย่างแรกก่อนนะ มันมีคำถามมากเลยอาจารย์ว่าแบบ ใส่บาร์โค้ดอะเข้าไปทำไม เพราะว่า QR code เนี่ย อ่ะอันเนี้ยมันก็เห็นไอ้ตัวเล่มเนี่ย อันเนี้ยมันแต่เอาจริงๆแค่ตัวเล่มเนี่ยมันก็พอจะ track back กลับไปได้ระดับหนึ่งแม้จะไม่ได้ชัดเจนมากขนาดนั้นนะครับ แต่บาร์โค้ดเนี่ยเขาก็ผมว่าอาจารย์คงเห็นแล้วเนาะเขาก็ track กันไปแล้วชัดเจนนะว่าแบบมันหันไปเห็น
ไม่บาร์โค้ดกับ QR code ไม่ใช่สาระเพราะว่ามัน track ได้ทั้งคู่
อืม
QR ก็ track ได้ <coughs> แล้วก็ปี66ก็มี QR code นะแต่ผมไม่รู้ว่า track ได้หรือเปล่าในปี 66แล้วก็ในต่างประเทศมันก็มีนะ
ครับ อืม
ไอ้บาร์โค้ดเนี่ย
อืม
แล้วก็ trace back ได้แต่ว่าเขาเชื่อมั่นในรัฐบาลไอ้พวกนั้นไงสิงคโปร์ญี่ปุ่นหรือผมไม่แน่ใจว่าประเทศอะไรบ้างมันจะมีสองหลายประเทศอยู่เหมือนกัน
อืม โอ้โห ครับครับ
นะแต่เพียงแต่ว่าของเรา มันไม่เชื่อมั่นไง
โอ้โหอาจารย์เจ้าเลยไปเชื่อมั่นอาจารย์เนี่ย
เพราะว่ามัน มีบัตรเขียวกับบัตรชมพูมันออกมาไม่เท่ากันไงต้องหลายเป็นแสนเลยนะ
ครับ โอ้โห
ซึ่งตามหลักเนี่ยมันเป็นไปได้ยากเพราะว่าอย่างผมไปลงเนี่ย เฮ้ยอยู่ๆพูดผมลงเนี่ย
เป็นไงครับ
ผมเอาบัตรเขียวแล้วผมเดินเอาบัตรชมพูติดตัวไปไม่ได้นะ
ไม่ได้เขาดึงกลับดึงกลับมาจับเลยนะ
ไม่ได้ขนาดผมเนี่ยผมนึกว่าไอ้ลงประชามติอยู่ข้างนอกจริงๆมันอยู่ข้างๆผมไม่ได้ดูไงผมเดินออกไปเขาบอกไปลงประชามติเหรอคะ
อืม
ซึ่งผมจะลงหรือไม่ลงก็ได้ไงเข้าใจไหม
อืม อ่าถูกถูกถูก
เป็นเรื่องของผมใช่ไหมแต่เป็นไปได้ไหมที่ผมเนี่ยจะไม่ผมจะเอาบัตรใดบัตรหนึ่งออกไป
ครับ ไม่ได้
โดยที่ผมลงบัตรเดียวเช่นผมลงบัตรชมพูบัตรเขียวกูออกไปได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้เจ้าหน้าที่เขาตรวจ
ถ้าไม่ได้ปุ๊บแล้วคำถามก็คือทำไมไม่เท่ากันนะ
เออเอาข้อแรกก่อน
คราวที่แล้วมันมีบัตรเขย่งอยู่29ใบใช่ไหมคราวที่แล้ว
ครับ
แต่คราวนี้เนี่ยเขาว่าบานเลยนะ
เป็นแสน
แล้วมันมาได้ยังไงอ่ะ
นั่นน่ะดิ
อันนี้ต้องไปดูแล้วมันมีกล้องวงจรปิดไหมสมมติว่าอ่ะหน่วยนี้สมมติเกินมาสัก100ใบหน่วยนี้
ครับ
มึงไปดูกล้องวงจรปิดสิมันมีประชาชนไหมที่แบบว่าดูอยู่เดินเอาบัตรอะไรสักอย่างนึงออกไปมาทำให้มันไม่เท่ากัน ถ้าไม่มี
กล้องหาย
เอาไม่ต้องเอากล้องที่มันไม่หายสักอันนึงอ่ะมันอาจจะมีหลายหน่วยเนี่ย ถ้าไม่มีแล้วมันเขย่งได้ไง
<chuckles> เออ
แล้วมันเขย่งได้ไง
ก็เขาแซวกันว่างี้ไงอาจารย์บัตรมันคลอดลูก Data มันเพิ่มขึ้นมาเองไง มันคือคำแซวนะแต่ผมว่า ไอ้คำว่าเขย่งได้ไงทุกคนมัน มันมีคำตอบอยู่ในใจระดับหนึ่งแล้วอ่ะมันคือผมว่าคำตอบมัน common sense อะว่าแบบมันต้องมี something someone เอาอะไรใส่เข้าไปเกินอ่ะเกินกว่าจำนวนอ่ะซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะ ผมว่าขั้นตอนการ track data ของกปนหรือว่ากกตเนี่ยเอาแค่การ track แบบ manual นะที่ผมสังเกต จาก journey นะอันนี้พยายาม based on marketing นะอาจารย์นะ อาจารย์เข้าไปอย่างแรกอาจารย์ต้องไป แจ้งชื่อก่อนถูกป่ะครับ ชื่อนี้อาจารย์ธันยวัชร์ลำดับที่เท่าไหร่ถูกไหมลำดับเสร็จก็เขาจะขีดเนาะอาจารย์ก็เซ็นบนไอ้บนเล่มอะเล่มก่อนเนาะไอ้เล่มรวมรายชื่อก่อน เสร็จปุ๊บไอ้เนี้ยไอ้ความเอ๊ะที่หนึ่งเนี่ยจริงๆไอ้เรื่องบาร์โค้ดมีใครเอ๊ะเลยนะจนกระทั่งมีคนเอ๊ะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องเซ็นตรงต้นขั้วก็เริ่มมีคนสังเกตว่าปีก่อนเนี่ย
อืม
ไม่มีการเซ็นตรงต้นขั้วนะเซ็นแค่ตัวใบไอ้กระดาษรวมรายชื่ออะแค่นั้นอะไม่ต้องมีเซ็นต้นขั้วบัตรเลือกตั้งถูกไหม
เออ เออเอออันนี้ทำไมต้องเซ็นไม่รู้
เป็นปีแรกแล้วก็ไม่สังเกตผมไม่ทันสังเกตแต่มีคนที่เป็นนักข่าวอาจารย์สังเกตเป็นว่าไงบ้างตอนนั้น
ผมสังเกต ผมสังเกต แต่ว่าผมไม่ได้ตั้งข้อสงสัย
ไม่เอ๊ะ
ไม่เอะเพราะว่าไม่ให้ทำอะไรก็ทำแล้วผมก็ไม่ได้สนใจอะไรละ เออ
นึกออก
ตามหลักอ่ะมันก็แค่เซ็นในตรงไอ้ที่มันมีบัตรเดียวแล้วมีหลายๆคนน่ะ
เข้าใจได้ เล่ม ใช่ใช่ใช่ครับ
มีหลายๆคนนะตามเนี้ยและแต่อันนี้ต้องมาเซ็นแยกอีกเป็นบัตรสั้นๆนะเป็นสั้นๆนะเออ
เซ็นต้นขั้ว ใช่ เซ็นต้นขั้วเซ็นเสร็จปุ๊บเขาถึงจะค่อยฉีกกระดาษให้อาจารย์เนาะฉีกใบเลือกตั้งให้อาจารย์แล้วก็พับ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 เสร็จก็อาจารย์ก็ไปลงเลือกตั้งไปกาจะกาอะไรก็แล้วแต่เนาะก็เอาบัตรมาหยอดใส่ข้างหน้าซึ่งไอ้หยอดเนี้ยมันก็ต้องเท่ากันหมดอ่ะ
อืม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 
คือคนมา500คนมันก็ต้องมี500ใบอย่างละ500ใบมันจะไม่มีทาง
อืม
ขาดทางเกินซึ่งเป็นไปไม่ได้ยกเว้นจะมีกรณีเช่น มีบางคนไม่รู้นึกว่าจะต้องฉีกบัตรออกมาที่เราเห็นแบบปีก่อนๆที่ถูกตำรวจจับฉีกบัตรปีนี้เราไม่เห็นข่าวพวกนี้เลย นะครับ
มี
แต่คำถาม
กปนฉีกเองไงกปนฉีกเอง
เป็นไง กปนฉีกบัตร
เออเออกปนฉีกเอง
เอ้ยอ่ะเห็นอยู่ก็
คณะกรรมการประจำหน่วยฉีกเอง
แต่ก็ฉีกเองประมาณถ้าผมจำไม่ผิดอะ60กว่าใบมั้งคือไม่เกิน100 ใบ
อืมเขาก็เลยต้องเลือกตั้งใหม่ในหน่วยนั้น
ครับแต่มันก็เลยเป็นคำถามว่าแล้วไอ้บัตรที่มันไม่เท่ากันอ่ะมันไม่
อืม
symmetry เท่ากันเป๊ะๆอ่ะไอ้เขียวกับชมพูเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไง โดยหลัก logical แล้วเป็นไปไม่ได้
ก็นั่นไงก็นั่นไงมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีคนเอาการเลือกตั้งครั้งเนี้ยไปเปรียบเทียบกับปี2500ไง
ตอนนั้นเป็นไงครับ
ปีผมก็ยังไม่ได้เกิดนะ2500เนี่ย ก็เป็นก็เรียกว่าการเลือกตั้ง สกปรกที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยที่มีการเลือกตั้งเป็นต้นมาแล้วต่อมาเนี่ยนำไปสู่การปฏิวัติรัฐประหาร
อืม อื
ก็คือตอนนั้นเนี่ยก็คือพรรคเสรีมนังคศิลาเนี่ยของเจ้าพลป
ม
เจ้าพลปเนี่ย
ครับ
เจ้าพลปเนี่ยก็มี มือซ้ายมือขวาไง
อืม
มือขวาเนี่ยก็จะเป็นจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ก็เป็นผู้บัญชาการทหารบก แล้วก็มือซ้ายเนี่ยก็จะเป็นพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์และเป็นอธิบดีกรมตำรวจนะ
อา ครับ
ตอนนั้นตำรวจใหญ่มากนะเพราะมีตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยเหมือนเป็นทหารเลยเนี่ย
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยพอเลือกตั้งสกปรกปุ๊บเนี่ย <coughs> คนมันก็ประท้วงกันเยอะมากนะ
อืมอืม
แล้วก็ตอนหลัง จอมพลสฤษดิ์ก็เลยรัฐประหาร นะ
อืม
เออใช่ไหม ทีนี้
โอ้โฮ
ก็มี ตอ <coughs> นนั้นก็คือเขาก็เอาบัตรใส่ไปก่อนไง
ใส่ไปเลย
เออก็ให้2,500นะ คือมันมีการโกงทุกรูปแบบแต่รูปแบบหนึ่งก็คือเอาบัตร
ครับ
<chuckles> เลือกตั้งใส่ไปก่อน
โอ้โฮ
ใช่ป่ะ นะมันก็เยอะมันก็เยอะมันก็จะเยอะกว่า
โอ้
ของจริงไง
ครับ
สมมติว่าประชาชนมีสัก ในหน่วยนั้นตั้ง500เงี้ย อาจจะใส่ไปก่อนสัก300ก็ได้ไงใช่ป่ะ
อืม โอ้โฮ
เออมันก็ชนะไง
เออ มันเหมือน
แต่ครั้งนี้เราไม่รู้มันก็ต้องมีการสืบสวนสอบสวนกันไง แต่ตอนนี้ผมก็สงสัยว่าไอ้คนยื่นเนี่ยมันไปยื่นศาลปกครองมันไม่ยื่นศาลรัฐธรรมนูญนะ
จะสืบสวน
ใช่ไหม
ก็
เพราะคราวที่แล้วเนี่ยมันยื่นศาลรัฐธรรมนูญนะปี49 อ่ะ
ไม่ ครับ อืม
ที่คุณวาสนาเพิ่มลาภติดคุกอ่ะ
อืม อืม
นั่นคือยื่นศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญตัดสินนะ
เข้าใจ ครับ
ไม่ใช่ศาลปกครองนะ
อืม แต่ผมใช้คำว่าแต่ก่อนนะอาจารย์ ตัวบทกฎหมายเนี่ยเอาจริงแล้วอะทีนี้เรามาพูดเรื่องตัวบทกฎหมายนิดนึงเนาะเขาก็จะเขียนชัดเจนเลยนะครับว่าห้ามมิให้ผู้ใดรู้ได้ว่าใครเลือกพรรคไหน
อืม
ซึ่งทีเนี้ยเมื่อกฎหมายมันเขียนชัดเจนเนี่ยบางคนจะมองว่าไม่จำเป็นต้องตีความด้วยศาลรัฐธรรมนูญเพิ่มมันผิดด้วยตัว
อืม
กฎหมายมันเองอยู่แล้วหรือเปล่า ก็เลยไปเข้าตรง ศาลปกครองหรือเปล่า
ไม่ศาลปกครองเนี่ยมันเป็นคำสั่งทางปกครองอะไรพวกนี้ไงมันไม่เหมือนกัน
อืม
ไม่แต่หมายถึง ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ในเคสเดียวกันเนี่ยที่ฟ้องกกตเนี่ย
ครับ
มันคือศาลรัฐธรรมนูญตัดสินไง
อืม
ใช่ไหม
เข้าใจแล้ว
แล้วคำถามคือคำนี้ทำไมเป็นศาลปกครอง
แต่ เขาอาจจะ ผมว่าด้วย ทิศทางต่างๆก็คงจะพอ
มันช้าไงเรื่องมันช้า
<laughs> ทีนี้เอาทีนี้ผมอยากให้ดูอีกมุมหนึ่งอาจารย์ซึ่งพอ track data กลับเนาะทีนี้ อ่ะเขาก็บอกว่าเขาก็จะไม่ทำหรอกถูกไหมครับเขาจะบอกเขาจะไม่ทำหรอกมีใครเขาไม่ทำหรอกจะไปควานหาต้นขั้วยังไงมีเป็นสิบสิบล้านใบหากี่ใบกว่าจะเจอนะครับซึ่งแต่ในเชิงเทคนิคเนี่ยผมอยากแชร์มุมนี้ก่อนเพราะว่าวันนี้ เห็นหลายๆโพสต์จากหลายๆคนเนี่ยแชร์เรื่องนี้โดยไม่ได้มีความรู้เรื่องเทคนิคแล้วก็เอาแค่เหตุผลที่บอกว่า ใครจะไปนั่งทำ ควานหาต้นขั้วจากสิบสิบล้านอัน หาเมื่อไหร่ถึงจะเจอ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าการเก็บรักษาต้นขั้วเนี่ยเราก็ไม่รู้เลยว่าต้นขั้วจริงแล้วมันไปอยู่ตรงไหนอยู่กับ ใครด้วยซ้ำซึ่งในความเป็นจริงเชิงเทคนิคในการเก็บ Data นะครับไม่จำเป็นต้องหาต้นขั้วหรอกครับ เอาให้มันง่ายกว่านั้น ตัดทั้งหมดแปะลงบนกระดาษโยนเข้าเครื่องสแกนอัตโนมัติก็ได้แป๊บเดียวข้อมูลทั้งหมดถูกจัดมาเป็น Database ไฟล์เรียบร้อยคิดเหมือนภาพ Excel ก็ได้ มีคอลัมน์หมดเลยเลขหัวต้นขั้วนี้คนเขียนชื่อเป็นใครวันนี้ AI มันก็อ่านลายมือออกได้แล้วยกเว้นคุณใช้ลายเซ็นนั่นเป็นอีกเรื่องนึงค่อยไป classify หลังจากนั้นก็ได้แต่ ก็อย่าลืมว่าคนไทย ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ลายเซ็นถูกป่ะครับถ้าเกิดอาจารย์สังเกตมาด้วย ใช้ลายมือเขียนพอเขียนเสร็จ ตัวเลขที่กาไอสัญลักษณ์ที่กาก็ไม่ยากแล้ว แค่นี้ก็สามารถ map data ได้ระดับหนึ่งแล้วว่าต้นขั้วนี้เป็นใครใบนี้ กาเบอร์อะไรใบนี้ต้นขั้วเป็นเลขอะไร mapping data กัน ไม่ยากเลยครับไม่ยากเกินกว่าจะทำได้ถ้าจะทำและผมว่าไอ้ Data ชุดนี้ เป็น Data ที่ valuable ที่สุด ของประเทศนี้แหละเพราะมันจะบอกได้เลยว่าครั้งหน้าควรจะต้องใช้กลยุทธ์การเลือกตั้งแบบไหนควรจะต้องปรับการแบ่งเขตใหม่ไหมซึ่งบางครั้งคะแนนไม่ต้องเพิ่มขึ้นอาจารย์แค่ปรับ
อือฮึ
เฉือนแอเรียใหม่นิดหน่อยให้คะแนนมันเขย่าใหม่นิดนึงต่อให้เป็นคะแนนตัวเลขเท่าเดิมก็สามารถชนะแบบกินรวบกินเรียบได้หมดแล้วครับไอเนี่ยผมว่าคือความน่ากลัวอย่างหนึ่งอาจารย์เรื่องความเข้าใจผิดเรื่องว่าต้องไปควานหาด้วยมือถึงจะมานั่งแมปได้ว่าใคร บัตรใบไหนเป็นของใครครับ อาจารย์คิดไงมุมนี้สมมติเขารู้ว่าอาจารย์สมมติอาจจะเลือก
คือผมคิดว่าถ้าแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยคุณเอาคะแนนมาดูตามหน่วยมาดูก็ได้ คุณเอาตามหน่วยมาดูก็ได้สมมติว่าหน่วยนี้ทำไมพรรคเราแพ้ ใช่ไหมแล้วก็การเลือกตั้งครั้งนี้มันก็มีการจัดใหม่นะ
ครับ อ๋อจะเขียนใหม่อีกแล้วเหรอ
เห็นเปล่า มันมีการแบ่งไอ้อำเภอนี้ไปอยู่ตรงโน้นตรงนี้อำเภอนี้ไม่เหมือนมันก็จัดมาแล้วนะ
อ๋อตั้งใจดีไซน์มาแล
เอ อเออ้เออ
ว
คืออันนี้ไม่ต้องมานั่ง matching เพราะว่าคุณไปดูคะแนนหน่วยคุณก็รู้อยู่แล้วนี่หน่วยนี้อยู่ตำบลไหน
อ่า
หมู่บ้านนี้อยู่ในเขตไหนใช่ไหมแล้วจะโยกไปยังไงอ่ะใช่ไหม
ครับ อืม
เออ
อืมโอเค ถ้างั้นผมว่าความน่ากังวลอย่างหนึ่งเนี่ยผมใช้คำนี้แล้วกันเนาะวันก่อนผมเขียนเรื่องนี้อยู่ เฮ้ยนี่คือวิวัฒนาการขั้นสุดของประเทศไทยเลยนะปกติ Marketing เนี่ยเรามีคำว่า CRM CRM คือ Customer Relationship Management เนาะบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้าแล้วกันใครซื้อเราบ่อยซื้อเรามากก็ได้รับ
อือหือ
privilege A B C D ต่างๆเยอะแยะมากมายก็ตาม tier กันไป แต่พอเราเก็บ Data แบบนี้ได้อาจารย์มันจะเปลี่ยนอีกมุมหนึ่งเลยนะมันจะกลายเป็นผมเรียกว่าเป็น
อือหือ
VRM เลยแล้วกัน Voter Relationship Management สมมุติแล้วกันนะสมมุติอาจารย์ไม่เลือกพี่เต้ แล้วพี่เต้ได้เป็นนายกสมมุตินะพี่เต้มานั่ง track Data ดูได้ว่าใช้สิทธิ์อะไรก็ไม่รู้แหละอยากจะดูอ่ะอยากจะขอมาดูอ่ะ ดูได้ว่าใครบ้างโหวตเลือกชั้นในวันที่ชั้น
ไม่ได้นะ ไม่นายกไม่มีสิทธิ์ขอนะ
In technical อาจารย์อย่าลืมว่า
อ่าฮะ
บ้านเราเนี่ยมันมีความ เรียกว่าอะไรอ่ะ
อือฮึ
จะขอความช่วยเหลือกัน
มันผิดกฎหมายนะไม่มันผิดกฎหมายนะ เพราะว่าถ้าเกิด
อ่ะสมมุติ
มีใครสักคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันไปเผยบอกว่าอันเนี้ยเดี๋ยวก็ผิดกฎหมาย ผมว่าตรงๆนะ
อ่ะถูก เป็นไงอาจารย์
พรรคภูมิใจไทยเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้อันนี้หรอก
อืม
คุณเป็นรัฐบาลแค่4 เดือนคุณยังชนะขนาดนี้เลย
อืม
ถ้าคุณเป็น4 ปีเนี่ยผมบอกเลย คุณอนุทินเนี่ย เป็น The New ทักษิณ หมายถึงว่า
ทำไมอาจารย์ถึงมองแบบนั้นขอต่อมุมนี้
<coughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขากลุ่มอะไรอ่ะคุณดูหนึ่งเขากลุ่มกระทรวงมหาดไทย
ครับ
เขากลุ่มกระทรวงเศรษฐกิจ
ครับ
ทั้งหมดเขามีสุปจีเขามีเอกนิติเขามีสีหศักดิ์เขามีบวรศักดิ์ใช่ไหมแล้วถามว่าเขาจะอยู่ไม่ถึง4
อืม
ปีเนี่ยใครจะโค่นเขาล่ะองค์กรอิสระไม่มีทางอยู่แล้วนะรัฐประหารเนี่ยเราก็ไม่เห็นวิถีท่าอยู่แล้วจริงป่ะ
ยาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยคืออย่างคราวนี้เพื่อไทยถูกตีแตก
ครับ
ไอ้ภูมิใจไทยเนี่ยจะตีแตกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือตีไปที่ป้อมค่ายของเพื่อไทย แล้วก็ซัดไปที่ไอ้เขียวไง
อืม
ใช่ไหมเพราะเขียวเนี่ยก็จะกลายเป็นคุณธรรมนัสจะกลายเป็นนิวเนวินไง
อ้าว
คือสไตล์เขาว่าถึงลูกถึงคนไงลงไปบัญชาการไงใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจัดการแดงกับเขียวเนี่ยไอเนี่ยขึ้นมาเป็น251ได้เลยอ่ะ
อืมอื
ใช่ไหม
ม
แล้วคุณดูคุณสุปจีแกก็มีฝีมือ ใช่ไหม
ครับ
คุณเอกนิติแกก็ไม่ใช้ประชานิยมอยู่แล้วเห็นป่ะ
จริง
นะแกสมดุลเรื่องไอ้คลังอะไรทำนองเนี้ยแกจะขึ้นแวตได้ด้วยซ้ำไป ในสมัยเนี้ยเนี่ยใน
ครับ
รัฐบาลแต่แกจะขึ้นแวตได้ด้วยซ้ำไปเพราะวิธีเดียว เน้นแกไปพูดทำไมว่าแกจะขึ้นแวต
อืม
ใช่ไหมจะมอง 5% ไม่มีทางอ่ะเผลอๆเศรษฐกิจโต3กูก็ต้องขึ้นแล้ว
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็คุณศรีหศักดิ์แกก็ไปดูเรื่องต่างประเทศใช่ไหม คุณดูดิสมัยคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะ
อืม
ไม่มีมือเศรษฐกิจเลยนะ
อ๋อเหรออันนี้ผมไม่รู้เลย
ไม่มีเอาคุณคิดว่าเป็นใครมือเศรษฐกิจอ่ะ คุณภูมิธรรมนั่งรัฐมนตรีพาณิชย์
ไม่รู้ฮะ อ๋อจะไปได้ยังไงล่ะ
แล้วก็คุณพิชัยนั่งรัฐมนตรีพาณิชย์คุณพิชัยนี่ก็อีกพิชัยนึงก็นั่งคลังก็ไม่ได้มีอิมแพกอะไรเลย
ครับ
ใช่ไหมไอ้คุณเอกนิติมาเนี่ยโยนในคนละครึ่งไปโอ้โหตูมตามเลยเห็นป่ะ
อืม
แต่สมัยคุณทักษิณอยู่เนี่ยอาจารย์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์นั่งรัฐมนตรีคลัง นะ แล้วก็ เนี่ยอาจารย์เกษมวัฒนชัยนั่งรัฐมนตรีศึกษาอยู่พักหนึ่งคุณปุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์คุณอาจจะยังเด็กอยู่เมื่อ20กว่าปีที่แล้ว
อืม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 ั่
นะ น งมหาดไทยคือเขาเอามืออาชีพมานั่ง ถามว่าคุณอุ๊งอิ๊งกับคุณเศรษฐาเอาใครมานั่งล่ะไม่มี
อ้อ
สุริยะสมศักดิ์อะไรพวกนี้ทั้งนั้น ใช่เปล่า
อ่ะ
เออ
งั้น
แล้วถามว่าใช้กฎ80
ผมถาม
20ก็ให้ 3-4 คนเนี้ยทำงานได้ให้มันเด่น8
ครับ
20ที่มีผลต่อ80พวกเท้งพวกอะไรไอ้พวกเฮงอะไรพวกเนี้ยก็เงียบๆไปซะไม่ต้องทำ
อืม
ไม่ต้องมาไม่ต้องคือไม่ต้องมาทำข่าวเพื่อเป็นเรื่องโด่งดัง ใช่ไหม แล้วถามว่าคุณอนุทินจะไม่ ได้251ได้ไง แล้วถามว่าเพื่อไทยจะไปเหลืออะไรล่ะแต่เพื่อไทยมีนโยบายออกมาแล้วมึงไม่ได้251ที่นั่งมึงไปทำนโยบายประชานิยมไม่ได้พอไม่ได้ใครจะเลือกคุณน่ะ
เออ
คือที่ผ่านมาเนี่ยคุณทำนโยบายประชานิยมได้คุณจะเติมเงินคุณจะแจกเงินหมื่นคุณจะขึ้นค่าแรงแล้วคุณได้เกินครึ่งแต่นี่คุณไม่ได้เกินครึ่งคุณก็เหมือนเต้พูดก็พูดไปมันทำไม่ได้ไงก็ถามว่าคุณพูดไปแล้วทำไม่ได้ใครเขาจะเลือกล่ะ
โอ้โฮเออก็จริง โอ้โฮนี่เท่ากับฝังกลบเลยนะ
แล้วคุณดูภูมิใจไทยภูมิใจไทยไม่ได้สัญญาอะไรเลยก็คนละครึ่งเขาก็ทำได้อยู่แล้ว
ครับ
นะทหารอาสาเขาก็ทำได้เขาไม่สัญญาเลยขนาดเขาไม่ใช่ประชานิยมเขายังมาตั้งเท่าไหร่ไม่จำเป็น
อืมโอ้โฮเออ
ไม่จำเป็นเลยเขา251อยู่แล้วเขาไม่ต้องใช้ไอ้ข้อมูลพวกนี้ด้วย เสี่ยง
โอ้โฮ หมากพวกนี้น่าสนใจ
ไม่จำเป็น ขอโทษนะ
อาถ้างั้น ครับ
ถ้าเขาไม่ precision เขาไม่ precision strategy อ่ะยิงพูดได้ง่ายยิงแบบ sniper เขาจะมาถึงขั้นนี้เลย
อืม
แล้วคุณดู
อาทีนี้ผมอยากถอะครับ
ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยปาร์ตี้ลิสต์จากได้ 2-3 คนเนี่ยได้19อ่ะ
เป็นไงครับ อืมๆเพิ่มขึ้นเยอะเพิ่มขึ้นเยอะ
คะแนนอนุรักษ์นิยมมันเลือกเขาหมดเห็นเปล่า
อืม
นี่ถ้าอภิสิทธิ์ไม่กลับมานะเขาได้ประมาณ25
อื
ใช่ไหมเพื่อไทยได้17 เองใช่ไหม
ม อืม อืม
แล้วคุณดูดิไอ้แดงกับส้มบวกกันเนี่ย ยังไม่เท่าเขาเลย
เอออันนี้ก็จริงเห็นพ็อยนต์ทีนี้ผมอยากถามอาจารย์ข้อหนึ่งอยากรู้มุมมอง อยากรู้มุมมองว่าแล้วทำไมเพื่อไทยในรอบที่ผ่านมาทั้งที่ตัวเองก็เป็นแกนนำทำไมไม่เลือกคนเด่นๆคนเก่งๆมาเป็นรัฐมนตรีเออ อาจารย์พอมีไอเดียไหม
ก็ เขาคิดว่าไม่จำเป็นมั้ง แล้วก็ ไอ้พวกบ้านใหญ่ ก็อาจจะมี power ก็ได้สมศักดิ์สุริยะเขาก็ย้ายออกมาจากพรรคพลังประชารัฐถ้าคุณไม่ให้เขาคุณจะยังไงล่ะใช่ไหม
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
เพื่อไทยไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนสมัยก่อนสมัยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเอาอาจารย์ชัชชาติรัฐมนตรีคมนาคมนะ
อาโอเค
เห็นไหมอาจารย์ชัชชาติรัฐมนตรีคมนาคมนะกระทรวงสำคัญที่สุดอ่ะอาจารย์ชัชชาติอาจารย์มหาลัยอ่ะ
ครับ อืมๆๆ
เนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีคมนาคมแล้วก็เสนอ2ล้านไงไอ้รถไฟ 2ล้านล้านนะเห็นป่ะแต่นี่คุณได้ไงคุณเป็น2ล้านคุณได้เกินครึ่งไงคุณทำอะไรก็ได้
อา <clears throat> โอ้เสียดาย ครับ
ใช่ป่ะแต่นี้คุณไม่ได้ไม่เกินครึ่งโอ้โหกลุ่มแต่ละกลุ่มในนั้นก็ ลงเลงลงเลงกันใหญ่เห็นเปล่า
อื
แล้วคุณก็ต้องยอมคุณอนุทินด้วยตอนนั้นก็ให้มหาดไทยพูดง่ายๆคุณเลือกกระทรวงที่เป็น
ม
ถุงเงินคุณไม่เอากระทรวงอำนาจ คุณเอากระทรวงอำนาจไปให้คุณอนุทินคุณอนุทินก็
อืม
ครองอำนาจเลยไงคุมมหาดไทยอ่ะใช่ไหม
โอ้โฮ เรียกว่าวางเกมตั้งแต่ตอนนู้น
<coughs> ก็แล้วถามว่าทำไมส้มไม่ไปนั่งมหาดไทยอ่ะตอนที่ยกมือให้อ่ะไม่ไปนั่งยุติธรรมอ่ะไม่ไปนั่งแรงงานอะไรคุณเอาออกมาเลยสิ
อืม
การสังคมเราไม่ต้องรีบยุบสภาเลยคุณอยู่ไป2
อืม
ปีเลยคือทำงานเลย
ครับ ก็จริง
คืออันนี้ก็คืออันนี้คืออาศัยจังหวะเข้าไปทำงานเลยคุณรู้ได้ไงว่าหรือถ้างั้นถ้าเป็นผมอ่ะผมหนุนเพื่อไทยแล้วให้มันยุบสภาเลยเพราะยุบสภาตอนนั้นเพื่อไทยเสร็จแน่เลยเพราะว่าคลิปอังเคิลยังแรงอยู่
อืม อืมอื
ใช่ไหม แล้วพูดได้เพื่อไทยแล้วทำตามนโยบายไม่ได้เพื่อไทยต้องหดอยู่แล้วแต่ภูมิใจไทยต้องไม่ขึ้นมาขนาดนี้ใช่เปล่า
อๆๆๆ <clears throat> ครับ โอ้โฮ
คือการเมืองมันเป็นเรื่อง
มันย้อนหมากกลับไปได้ยาวเนาะ
มันเป็นเรื่องชิงไหวชิงพริบอยู่ๆคุณไปยื่นดาบให้เขาฟันคอเราได้ไงล่ะ
ครับ
นะแล้วคุณจะแน่ใจได้ไงว่าไอ้วิธีทำงานของคุณ
โอ้โฮ
มันจะรักษา112ไปอยู่ได้ตลอดเวลาสส112คนอ่ะ มันก็ไม่รักษาไม่ได้ไงคุณก็เสียระยองไงคุณก็เสียจันทร์คุณก็เสียตราดไง
โอ้โฮ
ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นจังหวัดชายแดนไงใช่ไหมชลบุรีก็เสีย
ครับ
ไอ้นี่หายหมดเลยไอ้อยุธยาก็หายเห็นป่ะ
อืมโอ้โฮนี่เรียกว่า
ไม่ได้สักคนจังหวัดใช่ไหม
หายไปเยอะเหมือนกันเนาะพอมานั่งดูรายจังหวัดที่หายไปแบบนี้เนี่ยน่าจะหนักเหมือนกันนะครับ
แล้วถ้าคุณอนุทินอยู่4ปีคุณว่าส้มเนี่ยขึ้นมาได้เหรอ
รอบหน้าจะ โอ้โฮยากเลยงานนี้
ไม่มีทาง แล้วถ้าเกิดว่าสุปจีกับเอกนิติบริหารได้สัก
จริง
3-4% เนี่ยเขาก็บอกเฮ้ยงั้นก็ไม่จำเป็นต้องเป็นส้มก็ได้นี่หว่า
ก็จริงเนาะ
แล้วถ้าเป็นผมเป็นคุณอนุทินนะนโยบายดีส้มผมเอามาทำเลยหวยใบเสร็จซื้อทุกอย่าง เขาก็ยังเอาคนละครึ่งของคุณประยุทธ์มาทำเลยไง
ครับ อ้าวอันนี้จริงอันนี้ผมว่าชื่นชมกล้านะเออกล้าหยิบของคนอื่นขึ้นมาใช้
ใช่ไหม ไม่เห็นจะเป็นไรเลย ใช่ไหม คนเขาไม่ดูหรอกว่านโยบายใครเขาดูว่าใครทำ
อาน่าสนใจ
ใช่ป่ะเหมือนคนเหมือนเราอะเวลาดูคนเราไม่ดูคนที่มันพูดมันดูที่มันทำได้ผลหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหม
โอ้โฮเอออันนี้จริงเนาะ เพราะเท่าที่ดู feedback เนี่ยก็เห็นว่าคนละครึ่งเนี่ย feedback ดีก็น่าเสียดายนะถ้าเกิดเพื่อไทยหยิบไปทำตั้งแต่ตอนนั้นผมว่าน่าจะหยิบกระแสได้ดีอารมณ์เหมือนไม่กล้าหยิบ แบรนด์คู่แข่งมาใช้ไหมไม่กล้าหยิบ feature เข้ามาใช้ไหม
ไม่จำเป็นคือเพื่อไทยก็ทะนงตนไงทำอะไรแบบไม่มีคือเรียกทำอะไรแบบว่าไม่มีประสิทธิผลนะ
อืม
ส่วนส้มก็อุดมการณ์จ๋าส้มก็คิดว่าเฮ้ยกูต่อให้มึงเถอะให้มึงไปนั่งนายกด้วยกูจะชนะมึงให้ดู เพราะไม่งั้นสิริกัญญาจะพูดเหรอว่า
แม่
แต่ว่าถ้าเราเป็นที่หนึ่งต้องให้เราจัดรัฐบาลก่อนนะอะไรทำนองนี้ใช่ไหม
ครับ โอ้โฮ โอเคอานึกออกจำได้ครับ
นะ หมดเวลาแล้วฮะท่านผู้ฟังครับเดี๋ยวจันทร์หน้าพบกันใหม่นะเดี๋ยวเราส่งคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
แม่ สวัสดีครับ